เฮ้ย
อะไรเหรอหมวด
นี่ไปเจอลิงประหลาดมาด้วยล่ะ อย่านะ
นี่มันปีศาจนี่
นายก้องภพดำรงพันธ์คุณถูกจับข้อหาก่ออาชญากรรมถึง สี่สิบเจ็ด คดี
มัวแต่ร้องไห้ฟูมฟายนึกถึงอดีตมันจะไปช่วยอะไรได้ล่ะ
คิดถึงพี่เจนนี่เนอะ
ทำไมไม่ไปช่วยเจนนี่สักทีเล่า
เธอเองก็ต้องมองอนาคตอย่างมีความหวังบ้างนะ
ความหวังของฉันน่ะเหรอก็คือ ฆ่าพวกมิไรก้ายังไงล่ะ
มิไรการ์ ที วัน สัปดาห์นี้เหล่าปีศาจยังคงก่อความวุ่นวายขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง พาคินจึงต้องฝึกร่างกายอย่างหนักเพื่อช่วยเจนนี่และประชาชน เขาจะเป็นความหวังให้กับประเทศได้หรือไม่ ร่วมลุ้นไปกับพวกเขาได้ในมิไรการ์ ที วัน ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Mcot Family ช่อง สิบสี่ และรับชมย้อนหลังเวลา สิบสี่นาฬิกาทาง LINE TV แล้วมาสนุกพร้อมกันนะครับ